สวัสดีค่ะ
กินเขาเองจี้
ตอนนี้เฮากะ
หมอน
เย็นไว้ดิ
ข้าวฟังของมัน
เฮากะอยู่หน้าเซเว่นจ้าพี่มอนก็ได้ ข้าวกะเพราจ้า พี่แองจี้ก็ได้เป็น ข้าวปลาสบะ
โอ้ยที่บ้านไหนนั่น
ไม่อ้วนนอนรับได้โทรบ่ติด
ไม่บ้านไหนเลย
มีอ้วน
สวัสดีพ่อลุงค่ะ
ไม่อ้วนว่าบ่รับสายวะ
เนี่ยนะอำเภอของเน่า
ลูกจะว่าไผ
บ่ได้เอ่ยซื้อ
ฮะ
บ่ได้เอ่ยซื้อ
บักท่านตัวนี้
มันมีอ้วนอยู่ตัวเดียวอยู่นี่
บักท่านท่านน้ำนม
เอามาจากบักนาว
ลองเลย
ท่านเชียงใหม่
บักท่าน บักท่านน้ำนม
ท่านเชียงใหม่
ฮะจะว่าไผ
ว่าวะ
อันนั้นน่ะมีอย่างสับปะรดบ่
รวม
มันก็เป็นสีน่ะ
เฮ้ยนี่นำบักม่อน
จะว่าไผไม่ใช่อ้วนจะว่าไผ
เอาบ่ได้เอ่ยผู้ใดเด้อล่ะ
ผู้ใดอ้วนอยู่นี่นี่
พ่อลุง
บางทีเราไม่ค่อยที่บ่ม่วนที่
โอ้ เพิ่นมาแต่เชียงใหม่เพิ่นได้อันนั้นน่ะ แก้ม
ใส่ใส่พ่อ
แค่นี้
หดข้อพร้อมได้บางอันนี่เพิ่น
จะว่าไผอ้วน
ของฝากจากเชียงใหม่บ่
นั่นครับ อย่าเก็บมาในสวนเลยเลยก็ได้ฝาก
มือมือมืออื่นพอกันอยู่
จะว่าไผอ้วน
บ้าน บ้านน้องใกล้ใกล้ยังวะ
พูด ทำไม
แกงไก่
บ้านแกงไก่เนี่ย
นี่ต้องมีไงอย่างมัน
บ้านแกงไก่
เออบ้านแกงไก่
หาแต่เขาเจ้าไปพอดี
บ้านแกงไก่
บ้านแก้งไก่
เออ
อำเภอสังคม
จังหวัดหนองคายจ้า บ่ไกลจากบ้านผือเท่าไหร่
มันคืออุดร
แม่นจ้ะ
เอาวะ
ไม่ไกล เมื่อก่อนพี่มอนอยู่บ้านผือก็ไป ไปเรียนอยู่ดูดู
ของฝากจากเชียงใหม่
อ่าซุปตากินข้าวกับปลากระป๋องจ้า
กินอันนี้ทุกมื้อเลยนะผมก็กินมื้อเดียวเนี่ยแมงดาไหมผม
เป็นน้ำ
มีซื้อว่าไปหน่อยมักซื้อกินแต่
เป็นน้ำกับนวล
น้ำพริกนี่คือสุดยอดแล้วแม่หน่อย ตรงแมงดา
กินมา
พ่อ
โอ้ยสามคืนแล้วบ่คันได้นอนอยู่
พ่อลุงมื้อนี้ให้สัมภาษณ์อีกบ่
ฮะ เฮ้ยสบายเลยดิ
<laughs> ไปนำบ่จ้า
โอ้ยไปแล้วเนาะไปจนเมื่อวานนี่เนาะ
อืมมาแต่ไสให้สัมภาษณ์แหน่
มาแต่เชียงใหม่
ฟื้อหัวฟูเบิด พ่อเอกเบิด
พวกพ่อกันละส่งผม
บ่ของพ่อเอกแล้วอยู่แล้วเด้อของพ่อนั่นล่ะ
ยานว่าท่านก็ปิดแอร์แล้วเลย
<laughs> ปีนแอร์เลียนป้า
ยังได้เครื่องสีรุดว่ะ
เอาอันนี้สตาร์ทรถไว้อยืนมาจ้ะ
เปิดแค่ไฟดี
เปิดไฟรี นี่รถรถพ่อลุงขอเบิ่งแหน่เด้อจ้ะ รถพ่อลุงต้องมีไฟทั้งข้างจังซี้
เอายังดีไรเลย
เพราะว่ายามจอดยามมื้อคืนอันตรายจ้ะ ไปเบิ่งปลอดภัยบ่บ่ปลอดภัยนี่ ต้องเปิดไฟแบบนี้ แต่ว่าพ่อลุงต้องหาสติกเกอร์เรืองแสงมาติดเด้เดี๋ยวจะไปจัดการพ่อลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อลุงต้องหาสติกเกอร์เรืองแสงมาติดเด้นี่ยามจอดนี่
ทำไม
เพราะว่าคันบ่
มืดใช่ไหม
คันบ่ติดเครื่องคือจังมือนั่นข่อยนี่แหละจะขี่ตามรถเจ้า
ใส่ครีม
มันยาว
ชอบใส่นี่
แต่แต่ก่อนติดอยู่นะข้างๆ
บ่ คือบ่เห็นบ่เห็นเลยคันพ่อลุงบ่เปิดไฟจั่งซี้คือบ่เห็นเลย
มันยาวไง
ไปกินไปกิน
บ่เห็นเลย
ใช่เราจอดดูวลำข้าง
เอ็นเป็น
จอดข้างทาง
ที่แรกกับมูกับจอดเฮี้ยกันเป็นแถว
หมู่จอดหลายติ
มันนี่มูเสีย
มื้อหั้น หมู่ออกเบิดเนาะ
เดี๋ยวให้รถพอเมือดตึ๊ด
เลยว่าพ่อลูกอย่าเฮ็ดจั่งซี้อีกจักเที่ยเด้อซั้นดอก
โอ้ยมันก็ชิดขอบถนนอยู่
แค่นอน
สตรอสตรอเบอรี่
ไสของพี่หมอนน่ะไสว่ามีของฝากมาฝากทุกคนเลย
นี่ไงคนละขวด <laughs> มันจะสีคู่กัน
โอ้ยเลือกก่อนเด้อฉันน่ะว่าลีสิเอาน้ำอิหยัง
น้ำแดงน้ำหมาก
โอ้น้ำสตรอเบอรี่
น้ำสตรอเบอรี่
นอนสวรสเด้อ
แบบเจ้มจ้นบอก
ผู้ใด
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์น้ำสตรอเบอรี่น้ำเสาวรส
มันมี
แบบเจ้มจ้น
เออ
น้ำมะกะทกโลกแม่หน่อยเอาบ่จ้ะ
อะไรยัง แบบเจ้มจ้น
อันนี้น้ำหมักม่อน
น้ำมันม่วนบอก
น้ำหมากเลยตัวนี้เรา
พี่หมอนจอง
น้ำแบบม่อน
จองขวดนี้น้ำหมักม่อน
โอ้เขาเห็นงามไปเลยกันนี่เนาะ แบบเจ้มจ้น
เอาหน้ามากระโลกโลก
แม่หน่อยเอาน้ำมากระทกโลก
ตามบักท่านมาสิคันแท้
โอ้ยว่าไป
ที่ไหน
อันนี้ก็เสาวรส อันนี้ก็สตรอเบอรี่
เออมันมีบักส้มเขียวหวานด้วยมีส้มเขียวหวาน
อันนี้ก็สตรอเบอรี่
หยิบไปในรถมา
พี่หมอนจองหมักม่อนเด้อ
อ่ะส้มเขียวหวานไหม
หมักม่อนจอง จองแล้ว
เดี๋ยวส้มเขียวหวานเอาถุงมา
ขอบคุณพ่อลุงนะคะ ขอบคุณพ่อลุงนะคะ
ส้มเขียวหวาน
พอลุงยังบ่จบเลยจะว่าไผอ้วนฮะ
เอ๊ะขอว่าพนักงานก่อนนั่นนั่นนั่นคนนั้นนั่นนะ
ใจลงหนักสอง
พ่ออย่าไปจี้เพิ่น
ใจลงหนักแล้วสองปีเลย
พ่อโทรหาเพิ่นติ พ่อว่าโทรหาบ่รับ
ตู้หาพนักงาน
คลิปนี้เอิ้นแม่มาเบิ่งเลย
หาพนักงานเซเว่น
แม่
เขาสี่เลย
จัดการเลยพ่อลุงโทรหาพนักงานเซเว่น
พูดมาสี่เลยพูดนั่นนั่นเขาจัดของ
สี่บาท
ลบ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 
ข่อยบอกเมียเจ้าแท้เจ้าโทรหาพนักงานเซเว่นโอ้กินข้าวกับมาม่าล่าสุดกะเพราก็อร่อยอยู่นะ
ศูนย์
เพลงเดียวเพลงเดียวลงเลย
วิธีมันหาถือว่าอ้วน
เอาเอาไข่เหรอ
สี่บาท
ว่าจะซามันมันมีแต่ภูเขาจะไปทางไหน ขึ้นได้เขาลงได้เขา
เจ้ามาเลยเจ้าว่าเอาไผไผว่าไผอ้วน
เออกับแล้วมา เอาเอาอยู่
มาแล้ว
ผมก่อนเชียงใหม่
แม่ มา
เก็บจากต้นเลยบ่
นี่จากต้นบางครั้งเราไปเก็บที่ต้น
เป็น
อันนี้ก็คันไว้ก็มือ
เอาเปียวเปียกมือยังวะ
ขันมือสดๆเลยบ่
แง่
เขาปี
มือล่างบ่
อันนี้ก็ยังยังไม่ได้ล้างอยู่นี่ขวดยังยังอยู่นี่
เออเรื่องสตรอเบอรี่
เก็บ แง่
เออ
คลิปนี้ชื่อตอนของขวัญจากทาง
แต่ว่ามัน มันบอกคือไอ้ทั้งหมด
เอ้ย ของฝากจากทางไกล
เที่ยว ที่ตรง มาดีลาลู
เป็นจังไดอากาศทางภาคเหนือหนาวบ่
จากใจพ่อลุงถึงน้องอุ๋งอิ๋ง
อู้มันเป็นแดดร้อนครับ เพราะว่ามัน
ตั้งคลิปสิเลยปะ
มันอยู่สูงมันว่ามันเป็นมันแดด
ไปเดือนไหน
คือแต่สีหนาว
พฤษภามิถุนากรกฎาคมโอ้ย
ร้อน
น้ำพริกจ้ะ
เดือน
ก็คือมืดบ่
แซ่บแห้ง
โอ้ยก็มืด
พี่มอนกินเผ็ดบ่ค่อยได้ มีน้ำพริกอันนี้แหละที่บ่ค่อยเผ็ด
มันเดือนแห้งมืดแล้วก็ขึ้น
ก็คือมืด
สี่คูณ
แล้วภูเขามันหลายมันบ่เคยบ่เคยรัดไปอย่างเดียวไป
นะ การโทร
ไม่ได้เรียนไม่กี่ไป
โทรหาลิงเอาดอก
อะไรวะ
โอ้รถคันนี้แสดงว่า สมรรถนะดีแฮงกันเนาะขึ้นเขาลงห้วยแล้ว
ขึ้นเขาลงห่วยลงบ่ห่วย
เอาหลัก ลงที่แบบไปตึกแห
บ่แม่นไปหาลักหัวโลนเขา
ขึ้นแห ขึ้นเขาลงห่วยนะรถคันนี้นี่
แล่นมาฟังแท้เลย
ตาซาลีไปสู้ไปมันเตรียมบุรีรัมย์
เออ
กระเรียมเนาะกระเรียมพาไปซื้อแค่
ว่า ว่าไหนกูมาหามึงจะกูไปใจเขา
กับหนาว
ขั้นเดียว เอากะ เอากลับมาทายกันกินข้าวดีกว่า
เนาะเฮาก็มาถ่ายกินข้าวดีกว่า
ครับเริ่มเริ่มขี่รัดได้แล้วผมเนี่ย ไอ้ไปเรื่อยลงเขาไปเรื่อย
จ้ะพี่น้อง
นะ ไม่
เฮากลับมาถ่ายเฮากินข้าว
ว่าเฮ็ดให้บ้านทัน
เอ้า
เดี๋ยว
เฮ็ดได้ห้อย
เดี๋ยวล่าสุด
เฮ็ดได้ห้อยอุ้งยิงว่ะ
ล่าสุด อั่น ข้าวไปแล้วเดะ
อยู่ขวางไปยังดีว่ะ
มาม่าสามจาน
ไม่เห็นไอ้โยกี โอ้ยเขาเดียววันนี้เลย
กินมาม่าตามอีก เมื่อยมื้อนี้น้องบ่ได้กินข้าวก่อนขึ้นแสดง
โทรหาไป
กินข้าวหลายหลาย
นั่น
เห็นน้องกินข้าวหลายเราก็
นั่นเขาว่าคอยอ้วน
ต้องไฟแรงหลาย
เห็นน้องกินข้าวหลายเราก็มีความสุข
ว่าโทรหาเจ้ายังมี
คอยเห็นคอยพูดแล้วว่าจะบอกให้ไผ
บ่แม่น อัน
พอหาไม่ยังอ้วนบ่รับจังอ่ะ
เห็นอยู่อันโทรศัพท์มันบ่มีเสียงนะเห็นมันซื่อๆ
แต่ผมมีความลับบ่เปิดเสียงมีความลับโทรศัพท์
คอยจะบอกเด้อ คอยจะบอกว่าพ่อลูกน่ะโลก
บ่เห็นซื่อๆนำนะว่าเขาเปลี่ยนเบอร์ใหม่บ่
ไปทายบอกว่า มีเบอร์อยู่เพื่อน
ไอ้ผู้ถึง
ทายโพด
เอ้า
ที่ตอกคอย
ว่าไปเห็นเป็นคนทายข่อยเป็นคนทายมาเอาเองวะ
เจ้าน่ะย่องย่องไปเจ้าก็เปิดทุกปาก เพราะว่าเพราะว่าเราไป
จ้าพี่น้อง
อยู่
เนี่ยดิ
ฝากติดตามให้ด้วยจ้า
ไปเห็น พ่อลูกโลกเสีย
เดี๋ยวพี่มันเองจะ
เฮ้ย
ถ่ายคลิปให้เบิ่งอีก ตอนนี้ขอตัวไป
คอยแล้วบาดนี้
กินข้าวก่อน
ตากันเลยนางเด็กกันเดี๋ยวมึงเด็ก
ก็ต้องมันจะซี่คอยมากี้จะซี่มา